ไปเล่กันต่อนะครับเรื่องการบ้านการเมืองกันนะครับหน้าเรื่องการเลือกตั้งนี่ก็เตรียมความพร้อมแล้วครับตอนนี้นะก็มีการจัดเตรียมเรื่องของสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางปฏิบัติกฎหมายและก็กฎระเบียบเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดพร้อมทั้งเสวนาแลกเปลี่ยนนะครับพัฒนาประชาสัมพันธ์ภาคีเครือข่ายของกกตนะครับจังหวัดที่จังหวัดภูเก็ตครับ สำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตจัดอบรมให้ความรู้แก่ภาคีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัดนะครับเกี่ยวกับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางปฏิบัติกฎหมายกฎระเบียบที่ปรับปรุงเปลี่ยนไปตามห่วงเวลาและก็เสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับในระดับจังหวัดรุ่นที่สามณโรงแรมดาราภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายสะเวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานเปิดนายณรงค์วุ้นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ต้อนรับนะครับมีพนักงานทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับประชาสัมพันธ์ของกกตประจำจังหวัดนะครับและก็ตัวแทนสื่อมวลชนทางภาครัฐเอกชนในพื้นที่ภาคใต้เข้ารวมกว่าสี่สิบคนครับ
โดยการอบรมดังกล่าวค่ะก็เพื่อจะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับภาคีเครือข่ายสำนักงานกกต.ให้ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ความรู้ความเข้าใจในแนวปฏิบัติกฎหมายกฎระเบียบที่ปรับปรุงเปลี่ยนไปตามห้วงเวลาแล้วก็สถานการณ์รวมไปถึงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งที่ถูกต้องไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการของการเลือกตั้งแล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพค่ะรวมทั้งเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนในการทำงานรวมกันก็มีหัวข้อที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าอีเป็นในเรื่องกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อจะเพิ่มจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งซ่อซ่อการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งซ่อซ่อการเป็นนักสื่อสารที่ทรงพลังการพัฒนาบุคลิกภาพของนักสื่อสารแล้วก็การออกแบบสารในยุคดิจิตัลรวมทั้งการระดมความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างส่วนกลางและจังหวัดในการรณรงค์ใช้สิทธิ์การเลือกตั้งซ่อซ่อนั่นเองค่ะ